เราเราไม่เคยเห็นหน้าร้านแบบเฮ้ยเป็นรถเข็น
จริงๆเขาเปิดได้เพียงห้าปีเท่านั้นนะแต่แบบรีวิวนี่เยอะสุดๆอ่ะ
เออ อืมเย็นตาโฟยังไง
อืม เย็นตาโฟ
เกลียดเธออะ
ถูกมากจริง
ส่วนอันนี้แม่เขาบอกว่าเขากลัวเราไม่อิ่มเขาก็เลยเอามาให้
ๆอ๋อ เนี่ยเลย
แต่แต่ที่หนูหงุดหงิดคืออะไรรู้ไหมหงุดหงิดมากเลยคือราคา รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยเด็ดเข็ดด๋อยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจากแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยเด็ดเข็ดด๋อย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้
สวัสดี เรามาร้านที่ในโซเชียลคือรีวิวเยอะมาก
เยอะมากจริงๆเขาเปิดได้เพียงห้าปีเท่านั้นนะแต่แบบ
ที่
รีวิวนี่เยอะสุดๆอ่ะ
ร้านก็แบบอร่อยมากดีมากนู่นโอ้โหบวกบวกบวก
เราเชื่อไหมล่ะ
เราเป็นพวกชอบแบบพิสูจน์ไงก็เลยอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยต้องมาเองมาชิมด้วยลิ้นของพวกเราสองคนว่าดีเดียต้องหันไปดูชื่อร้านอ่ะคิดดูว่าเราไม่ได้แบบโดนจ้างมาจริงอ่ะ
เอออุ้ย acting เปล่าเออเอออย่างเงี้ย
ที่ ไม่
เออ
อ่านมาแล้วก็พูดผิดได้อ่านมาแล้วก็พูดผิดได้ ที่เขารีวิวกันดีเหลือเกินเนี่ย
เออ
มันจะเด็ด
หรือมันจะด๋อยนั่นเอง
เราเราไม่เคยเห็นหน้าร้านแบบเฮ้ยเป็นรถเข็น
ก็แบบก็ดูแบบ
ก็ดูแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวรถธรรมดาตั้งอยู่ที่บ้านหนูต้องกินอะไรจ้ะแม่
ทำ ง่ายๆธรรมดาธรรมดา
ก็กินหม้อไฟไงคะ
เย็นตาโฟหม้อไฟ
โอเค
มีอีกไหม
แล้วก็กินล้มยักษ์
ล้มยักษ์คือ
นี่คือบะหมี่แปดก้อน
อันนี้คือจาน
แล้วบะหมี่โป๊ยเซียนนะจ๊ะบะหมี่แปดก้อน
หอยเซียนก็เก้าสิบบาท
แม่ถูกมากนะ
ใช่
แต่ว่าอร่อยไหมอะแม่
ก็ลองดูสิ
เอออย่างเงี้ย
ก็พูดเองไม่ได้นะว่าอร่อย
หรือ
เออ
หรือว่าแบบเน้นปริมาณหรือเปล่าเออ
เราก็ต้องลองดู
มา
ต้องดู
ยมเดี๋ยวมาดูแม่บอกว่าต้องลองดูสิ มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
หนูสั่งอะไรเยอะแยะ
คือ หนูสั่งทุกอย่างที่เขาแนะนำก็เมื่อกี้แม่แนะนำเย็นตาโฟต้องกินอันนี้เก้าสิบบาท
เออ ฮะ
ก็แม่บอกเก้าสิบก็เก้าสิบนี่ไง
ร้อยเก้าสิบหรือเปล่า
เก้าสิบอันนี้เนี่ยนะบะหมี่แปดก้อนบะหมี่โป๊ยเซียนเนี่ย
อ่า
เก้าสิบเหมือนกัน
คุณเล่นมา
จริง
อันเนี้ยนะ
เออ
แล้วก็มีลูกชงลูกชิ้นหมูสับมีอะไรเนี่ยนะทั้งหมดนี่เก้าสิบบาท
ใช่ บะหมี่แห้งแม่เขาแนะนำให้กินควบคู่กับเย็นตาโฟ
อ๋อเอามาผสมผสมกันเองได้อ่า
แต่ อ่าส่วนถ้าใครอยากกินต้มยำเขาก็บอกเขาใช้มะนาวจริงก็อันนี้ห้าสิบบาทก็เยอะอยู่ดี อันนี้ส่วนใครชอบกินลูกชิ้น เพราะเขาบอกลูกชิ้นเขาอร่อย ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกชิ้นรวมลวก
ร้อยร้อยห้าสิบก็ถูกนะร้อยห้าสิบถูกมากจริง
ส่วนอันนี้แม่เขาบอกว่าเขากลัวเราไม่อิ่มเขาก็เลยเอามาให้
ๆอ๋อ
คือเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนมือหนักอ่ะ
กลัวไม่อิ่ม อันนี้เท่าไหร่
อันเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่
ขีดขายเป็นขีด ปลาเส้นเส้นปลาขีดละสามสิบห้าอันนี้สองขีดใช่ไหม
เส้นปลา ขีดละสามสิบห้า สองขีดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ คือเป็นคนกินเยอะนะแต่เห็นแบบนี้บางทีมันก็แบบ โอ้โห
คือมันเก้าสิบบาทไงเราเลยรู้สึกว่ามันใช่เหรอวะ
อ่ะ ใช่ไงคือถ้าอันนี้สักสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็ไม่ได้ รู้สึกว่ามันจะแพงเลยนะ
ดูนี่นะเครื่องอะไรวะ
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เยอะไปหมดอันนี้เนี่ยเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟที่เขาต้มยำมาแล้วเป็นรสชาติแบบของเขาเราไม่ได้บอกให้เขาลดเพิ่มเติมอะไร
โอ้ยแต่ เออเออ
อืมเย็นตาโฟเย็นตาโฟ
อะไรวะ
มันเย็นตาโฟอ่ะจริงๆจริงๆมันโคตรเย็นตาโฟอร่อยมันกินปุ๊บมันรู้เลย ที่หน้าหนูมามา
ยื่นอ่ะอืมเย็นตาโฟ ก็สั่งอะไรมา
เย็นตาโฟไง
ก็จะให้มันเป็นอะไรเตี๋ยวเรือ
ไม่ไม่ใช่หนูจะอาจจะอธิบายว่ามันมันเข้มข้นเมื่อกี้แมงกะพรุนอร่อยมากวุ้นสดแมงกะพรุนดีมากยังไง
อืม เย็นตาโฟ
เกลียดเธออะ
ดีเข้มข้นมากเลยกินเต้าหู้ยี้คือพุ่งมาก่อนแล้วการยำของเขานี่พอดีมากเลยนะไม่ได้เผ็ดเวอร์วังอะไรจนเกินไปคือกินได้เรื่อยๆอ่ะ
เคยดี ขอลองลูกชิ้นหน่อยได้ไหม
เหรอ
อืม อืมชิ้นดี ลูกชิ้นปลาดี
อืม
ลูกชิ้นปลาแบบนุ่มๆกัดเข้าไปแล้วแบบมันนุ่มนุ่มเลยอ่ะแต่แต่ที่หนูหงุดหงิดคืออะไรรู้ไหมหงุดหงิดมากเลยคือราคา
เนี่ยเนี่ย
เก้าสิบบาทไม่ได้
มันถูกไปอ่ะ
มันถูกเกินไป
มัน
อืม
มันมันเหมือนมันไม่กรอบอ่ะ
อืมปลาหมึกไม่น่า
อืม
เวอร์เปล่าดีๆ
ไม่ใช่เป็นลูกชิ้นเด้งๆลูกชิ้นแบบบรึบไปเลยเออ
อืม เออมันไม่ใช่ลูกชิ้นปลาแน่นมันเป็นลูกชิ้นปลานุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปลานุ่มปลานุ่มโอ้โห
เอางี้ดีกว่าถ้าจัดอันดับความคุ้มค่าของการทำอร่อยเด็ดมาตลอดเลยนะ
อ่าทั้ง
ปีกว่าสองปีไม่ได้ถูกแบบไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทแต่หมายถึงว่าคุ้มค่าที่สุดกับราคาเนี่ยนะหนูให้อันนี้
ดีกว่า อ่าอ่า อ่า อ่านอ่านมาน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยเก้าสิบบาทเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไปกินนะที่อื่นนะขายร้อยแปดสิบร้อยหกสิบสองร้อยกว่าก็ได้
เออ สองร้อยห้าสิบยังมี
เก้าสิบบาทคือไม่ใช่
อืม
เราอะมาที่เนี่ยตอนแรกอะตั้งเอาไว้ว่าอ๋อคนรีวิวเยอะสงสัยมันให้เยอะ
ให้เยอะเฉยๆแล้วรสชาติเฉยๆ
แล้วรส แล้ว รสชาติเฉยๆคือ
จริงๆมานี่พร้อมดอยแล้วนะ อันนี้บอกตรงๆคือเอาเอาเริ่มจากน้ำซุปก่อนน้ำซุปเย็นตาโฟเด็ดไหมเด็ด
เด็ด ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นเด็ดไหมเด็ดปลาหมึกเด็ดไหม
โอะ
ดอย
จริง แมงกะพรุนอร่อย แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะท้อแท้แล้วนะ
อันนี้คือเก้าสิบบาท
บะหมี่แปดก้อน นี่พูดตรง
อันนี้คือบะหมี่แปดก้อนแล้วเป็นบะหมี่สดด้วยนะเธอพี่กายชอบมากนะบะหมี่แบบเนี้ย
บะหมี่เส้นเล็กๆนะ
บะหมี่เส้นเล็กๆอันนี้เอาบะหมี่เพียวๆก่อนดีกว่า
อืม
หอมมาก
หอมมาก อืม
อือหือ กินบะหมี่กินไข่กินแป้งความหนืดของบะหมี่
ดี
ดีมาก
มันคือบะหมี่แห้งอ่ะมันไม่ต้องปรุงอะไรนะแล้วไปกินคู่กับเย็นตาโฟแล้วเอาน้ำเย็นตาโฟใส่เข้าไปนิดนึงแล้วก็กินเป็นเหมือนบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจะกินแบบอย่างเงี้ยแห้งๆใช่ไหมเรามาปรุงในจานตัวเองมากันหลายคนก็เป็นบะหมี่แห้ง
ดีมาก เออ
ชิ้นปลาดี
มัน mix and match ได้
ขอลองชิ้นกุ้งได้ไหมขอลองชิ้นกุ้งได้ไหม
สดมาก เด้งเด้ง มันสดมาก
ลูกชิ้นกุ้งของเขามาพร้อมกับน้ำจิ้ม
เฮ้ยมันมันมันเวอร์มากเลยอ่ะก้อนละสิบบาทอ่ะก้อนละสิบสองบาท
ลูกชิ้นกุ้งอร่อย
เหรออยากบอกว่าบะหมี่อ่ะปกติแล้วเวลาเราไปกินบะหมี่ บะหมี่ปูหรือบะหมี่เกี๊ยวที่มันเป็นบะหมี่สดแบบนี้ที่แบบมันจะจีนๆหน่อยอ่ะหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนี่ได้แบบนิดเดียวมากเลยนะปลาค่ะ
ดี
อืมเกี๊ยวปลาเขาก็ดี
อือ
คือเอาบอกเอาตรงๆเกี๊ยวปลาไม่ใช่เกี๊ยวปลาอร่อยที่สุดที่เคยกินมาลูกชิ้นกุ้งไม่ใช่ลูกชิ้นกุ้งอร่อยที่สุดที่กินมาลูกชิ้นปลาไม่ใช่ลูกชิ้นปลาอร่อยที่สุดที่กินมา
แต่รวมๆแล้วอ่ะ
แต่รวมๆแล้วอ่ะแม่งดีมันดีมาก
คุ้ม อยากให้มาลองกินนะเอาดีๆมามากันนะมากันหลายๆคนนะแล้วก็มากินนะต้องสั่งคู่กันบะหมี่กับเย็นตาโฟ
อธิบาย ผมว่ามากันประมาณสักสี่คนกำลังดีเก้าเก้าสองสิบแปดสิบแปดหารสี่ง่ายมากร้อยแปดสิบ
สี่คน ร้อยแปดสิบบาทหารสี่
เออโอ้โห
มาต่อกันที่อันนี้ คือเขาบอกเป็นต้มยำมะนาวจริง
อันนี้เป็นเกาเหลา
อ๋อเขาให้กินไม่ใช่เขาให้กินควบคู่กับบะหมี่
เส้น กับเส้นบะหมี่คือสั่งบะหมี่ครั้งเดียวแล้วก็สั่งเกาเหลานู่นนี่นั่นมากินได้
เออ เออได้หลายนำ
อ๋อบาง้ทีอาจจะไม่ต้องสั่งเป็นหม้อไฟก็ได้ก็คือเป็นต้มยำหนึ่งอันเย็นตาโฟหนึ่งอันเย็นตาโฟน้ำ
อย่างนี้ไง อันนี้เป็นเหมือนนึกภาพเหมือนเป็นข้าวถ้วยอ่ะเพื่อเพื่อเอามาแบบเออหนึ่งโถ
หนึ่งโถ ข้าวหนึ่งโถ
อืม อันนี้บไดเด้
อื
อ
มยังไม่เข้มข้น
อืม ยัง
สันนิษฐานว่าเขาต้มยำแบบเดียวกับตอนทำต้มยำ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟแต่พอมันมันไม่มีน้ำเย็นตาโฟมันเลยไม่เข้มข้นเท่าเพราะถ้าต้มยำแบบอย่างแท้ทรูเนี่ยนะมันจะต้องแบบ
มันเลยไม่เข้มข้น ปี๊ดเลยเหมือนกินเย็นตาโฟเมื่อกี้แล้วแล้วแบบเย็นตาโฟอ่ะเออนี่มันอีกแป๊บนึงนะยังไปไหนมีอะไรจะเอามาให้ดู
ใช่
จริงๆอันนี้ผักบุ้งทิ้ง
เออมันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมันก็แบบ
ทิ้งทิ้งทั้งหมด
ทิ้งหมดเลยเหรอ
ทิ้งหมดเลย
เพราะว่าดีไม่พอสำหรับแม่
เพราะเขาบอกว่าเขาใช้แค่ยอด
ยอดผักบุ้ง
ส่วนนี้ที่เรากินในเย็นตาโฟอ่ะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้คือใช้ไม่ได้เลยเขาเอาไปวางไว้ตรงข้างๆขยะหนูถามเขาว่าแม่นี่คืออะไรเขาบอกเขาทิ้งเขาใช้แค่ยอด
เผื่อใครจะมาเอาก็เอาได้เลย
คือจะเอาไหมเขาถาม ดูดิคือเขาคัดสรรวัตถุดิบอะเนาะผักบุ้งแค่ผักบุ้งยังต้องคิดอะ
เออ ขนาดเขาขายแค่แบบ
เก้าสิบบาทหม้อไฟเก้าสิบบาทยังคิดเลยนี่ผักบุ้งนี่คือสามารถไปทำได้หลายหม้อไฟนะแม่นึกออกไหม
อือฮึ
ถ้าคนคิดเอาหวังแต่กำไรนะแล้วก็ไม่ได้คิดถึงคุณภาพของวัตถุดิบการทำอาหารอย่างนี้ก็เอาไปทำได้
อืม หรือจริงๆเรามาขายผักบุ้งไฟแดงอยู่ตรงเนี้ย
เอาของเหลือแม่เหรอ
เออให้ดีมากเลยนะ
ดีมากเลยนะร้านอยู่นวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะก็ตามมารีวิวแบบเยอะแยะมากมายวันนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยมาละ
คือ เข้ามาแบบต้องเปิด Google Map ดีกว่า
เออเพราะว่าซอยมันกุ๊กกิ๊กมาก
เออใช่มันมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเปิด Google Map search ชื่อร้านเลยขับรถมาได้มีที่จอดรถ
อืม แต่เราไม่ควรกินทิ้งกินขว้างควรที่จะเอากลับบ้านอันนี้ลูกอันลุงชอบแน่นอนเย็นตาโฟเนี่ยเดี๋ยวเอากลับไปกินคืนนี้เห็นปะหม้อไฟดูดิโหยิ่งต้มยิ่งเหือดยิ่งแบบน่ากิน
โอ้ โอ้แน่นอน เข้มข้นเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเอาเอามาใส่ถุงพี่คะเดี๋ยวหนูขอใส่ถุงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ กินไม่หมดก็ที่ร้านจะปรับนะคะ
ฮะ
ให้ห่อกลับบ้านเอง เพราะว่าแม่ทำให้เต็มที่แต่ว่าโดนปรับโดยการต้องห่อกลับบ้านเองทุกอันแม่แล้วแล้วแม่ก็จะเสียใจด้วยว่าแม่ทำให้เนี่ย
เออ
แม่ทำด้วยใจแต่กินกันไม่หมด เนี่ยเดี๋ยวคุณยายคุณยายจะเสียใจถ้าคุณยายเห็นนะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
รู้สึกผิดเลยกู
ต้องบอกว่าเราเนี่ยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะมันอร่อย
มันอร่อย
แต่ด้วยความที่เราทำอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันหนึ่งบางทีเราทำสองสามเทป
ใช่แล้วอันนี้เป็นเทปสุดท้ายของเราแล้วนึกออกป่ะมันมัน
เออ มันผ่านมาหลายร้านแล้วและ
คือเริ่มที่จะปลดกระดุมกางเกงแล้ว
อร่อยจะอร่อยจริงอร่อยจริง
แต่อร่อย อันนี้อันนี้ต้องยอมรับว่าอันอร่อยจริงๆอ่ะ
อย่าลืมนะคะก็มาอุดหนุนนะคะดีเดียนะคะเย็นตาโฟนะว่ามีเจ็ดสีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยช่อง Guy Haru Family
ใช่จ้ะ
วันนี้ไปก่อนนะอาทิตย์หน้าเราจะไปร้านไหนเนี่ยต้องดูบ๊ายบายเอาเร็วๆสิเร็วๆเออ
เออกินให้หมดนะครับ โดนลงโทษนะครับ